อ่าแม่เชฟก็ อ่า พยายามที่จะนะคะ สร้างถนนรอบวัดซึ่งมีความยาวเท่าไหร่นะคะพระคุณเจ้าคะ
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ฮะ
หกร้อยสี่สิบเจ็ด
หก ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร น้อมกราบสวัสดี พระคุณเจ้าและก็ เพจปูอลาสก้าเชียงดาวเนาะ เฮียอยู่ไหนเอ่ยอ่า วันนี้เชฟมาได้มาอยู่ที่วัดเก่าแก่ แห่งหนึ่งนะลูกนะอันนี้เรียกว่า องค์พระเจ้าล้านตองคำว่าล้านตองก็คือมาจากคำว่า ตองก็แปลว่าทางเหนือนะลูกหรือยังทองคำ อ่าล้านตองก็ใช้ทองคำมากมาย หรือใช้ทองเหลืองนั่นแหละ มากมายในการหล่อองค์พระซึ่งมีอายุ ถึงเท่าไหร่นะลูก สี่ร้อย เก้าสิบเจ็ด ปีในปีนี้แล้วนะคะซึ่งถือว่าเป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่มากๆเลย นะคะ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัย แม้แต่สมเด็จพระนเรศวรยังเคย ผ่านผ่านกองทัพที่จะไปพม่า มาผ่านมาแล้วมาพักที่นี่นะคะตามประวัติแล้วนะคะและองค์พระเจ้าล้านตอง อ่า สร้างโดยพระเกศกุมารสมัยมาครองเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆจะมีคำเล่าลือถึงเรื่องที่ว่าอาถรรพ์ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่มีจิตเมตตาสูงเท่านั้นที่จะ อยู่ได้ปกตินี่พระคุณเจ้าคะ วัดนี้ใครๆมาอยู่ก็ไม่ได้ทีแรกเป็นวัดร้างนะ มีพระคุณเจ้ามาช่วยทำนุบำรุงศาสนารวมทั้ง หนึ่งในนั้นก็คือเชฟด้วยเนาะ วัดนี้ ให้พระคุณเจ้าเล่านิดนึงนะคะว่า ตอนพระคุณเจ้ามาอยู่ใหม่ๆเนี่ย เจอสารพัดเหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะ
วัดที่นี้มันเป็นวัดที่อาภัพอย่างหนึ่งไม่มีศรัทธาเป็นหลัก อาศัยศรัทธาข้างนอกนั้นน่ะ อย่างเข้าพรรษานี่วันศีลวันพระก็ไม่เคยมี ก็จะมีตอนถวายขันข้าวตอนวันเข้าพรรษานั่นนะนอกนั้นก็หายไปเลยก็ออกพรรษาอีกทีก็จะมีมาทำบุญ ก็ประเพณีก็มีตอน เดือนมิถุนา หรือพฤษภาเนี่ย กล่าวทางเหนือเราเรียกเดือนเก้าเพลงประเพณีส่งแห่พระเจ้าข้าเมือง องค์พระเจ้าแสนทอง ก็ทำบุญทั่วตำบลนี่ก็อาจจะมาทำบุญร่วมกันนะมีครั้งเดียว ที่ว่าปัจจัยรายได้ทั้งหมดก็ดีเข้าปีนึงปีนึงครั้งเดียวแหละ นอกนั้นก็ไม่มีงานอะไรที่จะมาเสริมมา ก็ขอขอบคุณที่เชฟโน้ตที่มาถวายเทียน วันนี้เรามาเยี่ยมเยียน
ก็ส่วนใหญ่ก็
เชฟโน้ตนี่ก็เป็น ศรัทธาอุปถัมภ์ องค์ใหญ่ที่สุดอะ ในวัดทุกอย่างอะ ที่มาช่วยอุปถัมภ์สร้างเสริม วัดให้มันดูดีขึ้นมา
เชฟก็ค่อยๆค่อยๆมีปัจจัยช่วยเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อก่อนนี้ผุพังหมดเลยประตงประตูนะ ตอนนี้เชฟก็ได้ ร่วมสร้างทั้งประตูใหม่วัดแล้วก็วิหารนี่ปกตินี่ผุพังรั่วหมดเลยนะพระคุณเจ้า ก็ไม่เป็นไรเราก็ มีรายได้เราก็ ทำนุบำรุงศาสนานะลูกและก็ นอกจากนั้นเงินเนี่ย เรามีเราต้อง มีมากมีน้อยเจียดทำบุญเนาะเราก็ค้าขายไปทำบุญไปช่วยเหลือผู้คนไปทั้งวัดทั้งโรงพยาบาลทั้งอะไรต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้เชฟก็ได้น้อมนำเงินจำนวนหนึ่งเพราะปกติเนี่ย ตัวเชฟก็จะ ช่วยเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ของวัดเป็นประจำอยู่เป็นตลอดอยู่แล้วนะคะด้วยร่วมปัจจัยแต่วันนี้เชฟขอร่วมปัจจัยในส่วนหนึ่งเดียวจะ ทยอย โอนมาให้พระคุณเจ้าเรื่อยๆเนาะสำหรับสร้างถนนหนทางและก็อันนี้อันนี้พอเป็นพิธีก่อนค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เชฟรับตลอดชีวิตนะคะเชฟก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ที่ช่วย ทั้งบริษัทร่วมต่างๆอย่างบริษัท ทวีวัฒน์ก็ดีบริษัท สยามเฮลตี้ก็ดีบริษัทไอมาริสาเจมหรืออะไรต่างๆรวมทั้งบริษัทแม็กเจวเวลรี่และก็อีกหลายๆบริษัท ที่จะนำมา เงินมาร่วมกัน สำหรับ ปัจจัยต่างๆเชฟก็จะรวบรวม แต่ละท่านและเงินส่วนตัวของของเชฟด้วยนะส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินส่วนตัวมากกว่าไม่อยากรบกวนใครนะคะวันนี้เชฟก็ถวายปัจจัยให้พระคุณเจ้า เอาไว้ ใช้ในกิจของสงฆ์ต่อไปนะคะก่อนนี้อาถรรพ์มาก ก็คืออาถรรพ์มากและวิหารเก่าแก่ของ องค์พระเจ้าล้านตองอันนี้ถูกย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบน แต่ที่ ฐานเดิมจะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะไปดูฐานเดิมกันนะครับตอนนี้ เทพกราบอนุโมทนาบุญและก็ขอ รับศีลรับพรด้วยกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังสุมังคิตเมวะทเมนตันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิสุติละโสยถา เอวังหุนตุอาจารย์วันนี้ก็เป็นวดีดีทีอันวิเศษที่ว่ามุสธา คือนางธนุประสาททองประเสริฐทองก็ได้สลงคงคายตกแต่งพระน้อมมายัง วัตถุจดาตานถวายเทียนพรรษาและข้อตอกดอกไม้เลื่อมเจนและปัจจัยมาถวายณวัดพระเจ้าทองนี้เพื่ออุทิศผลบุญกุศลไปให้เจ้าที่เจ้าทางเป็นนางธรณีเทบุตรเทวดา พ่อเกิดแม่เกิดและเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขออุทิศผลบุญกุศลในวันนี้ไว้กับตัวกับตนให้เจ้าสถาคือนางธนุวัดประเสริฐทองพร้อมด้วยคณะจุกูจุคน
ขอไปต่อข้างใน พระเจ้าแสนตองก็ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับพระเจ้าล้านตอง อย่างที่กล่าวไว้ว่าถูกตัดพระเศียรด้วยคนใจบาป นะเหลือแต่ อ องค์พระ หลังจากนั้นก็เลยได้สร้างพระเศียรขึ้นมาใหม่แล้วอะไรอีกต่อไปก็คืออันนี้รูปหล่อเหมือน พระครูบาพ่อบุญชุ่มที่แม่เชฟ เป็นครูบาอาจารย์ที่แม่เชฟเคารพถือแม่เชฟก็ได้สร้างประดิษฐานไว้ที่นี่ รวมทั้ง สร้างประดิษฐานไว้ที่นี่หนึ่งองค์นะคะแล้วก็อยู่ที่อื่นอีกสององค์แล้วก็อันนี้ก็คือพระเจ้าล้านตองนะ อ่ะนี่นะคะ ประวัติของพระเจ้าล้านตองรู้แล้วเนาะฐานเก่าพระเจ้าล้านตองประดิษฐานไว้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะอยู่ข้างล่างซึ่งเชฟได้สร้างพระนาคปกและ ก็องค์รูปเหมือนพระครูบาพ่อบุญชุ่มด้วยหินทรายสีชมพูจากประเทศกัมพูชา ประดิษฐาน ไว้แล้วก็ ด้วยวัดเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะ ครูบาพ่อบุญชุ่ม ท่านได้สร้างมาแต่ว่ามันถูกล้างแล้วก็ลกล้าง สร้างมา แล้วก็บูรณะครั้งสุดท้ายสี่สิบปีมาแล้วเชฟมาเห็นก็เห็นว่าวิหารพระเจ้าล้านตองผุพังเป็นอันมากเชฟก็ได้ร่วมกับสาธารณ ลูกศิษย์ลูกหานะทั้งฝ่ายครูบาพ่อบุญชุ่มก็ดีทั้ง กัลยาณมิตรที่ซื้อของของแม่เชฟก็ดีบูรณะ วิหารพระเจ้าล้านตอง ให้ไม่รั่วซึมเข้ามาใหม่และรวมทั้งทำประตูหน้าต่างลองดูไปรอบๆก็จะสวยงามยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้แม่เชฟก็ พยายามที่จะนะคะ สร้างถนนรอบวัดซึ่งมีความยาวเท่าไหร่นะคะพระคุณเจ้าคะ
หกร้อยสี่สิบเจ็ด
ฮะ
หกร้อยสี่สิบเจ็ดเมตร
หก ร้อยสี่สิบเจ็ดเมตร
สองพั ห้าร้อยแปดสิบแปดตารางเมตร
อ่าวันนี้วิหารอยู่ได้ละวิหารนี่ก็จะสวยงามแล้วเนาะก่อนที่พระพุทธรูปจะมาตั้งอยู่ที่ วิหารที่สร้างขึ้นเนี่ยปกติ เคยรกร้างเป็นวัดร้างมาก่อนนะไม่มีผู้คนมาก่อน แล้วก็ด้วยองค์พระโค่นล้มลง และมีมือดีเนี่ยจะไปตัดพระหัตถ์ท่าน ก็มีอันเป็นไปเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่ไหนเดี๋ยวไม่ใช่พาไปดูฐานเก่าองค์พระพุทธรูปพระเจ้าล้านตองอายุเกือบห้าร้อยปีอันนี้ว่าเคยประดิษฐานไว้ที่ไหนปะเราไปดูกันดีกว่า อ่ะ อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือน ครูบาอินถาผู้ที่ สร้างศาลาจตุรมุข เป็นคนแรกแล้วก็จากนั้นครูบาพ่อบุญชุ่มเนาะอันนี้รูปปั้นของครูบาอินถานะคะสาธุนะคะอ่าต่อจากนั้นก็จะมี การสร้างระวังระวังสเต็ปอ่า ต่อจากนั้นมันก็จะมีครูบาพ่อบุญชุ่มนะ ก็ได้มาสร้าง เจดีย์ อ่าจ้างสร้างเจดีย์สีทอง นะอันนี้ แล้วตัวเชฟเองนะก็ได้มาสร้าง พระพุทธรูปไว้ด้านหลังเจดีย์เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเจดีย์สีทองอันนี้ครูบาพ่อบุญชุ่มเป็นผู้สร้างซึ่งอยู่ข้างหน้าวิหารอ่าวิหารอยู่ทางโน้นนะทุกท่านขาดูนะ บรรยากาศ รอบวัดสงบ มีพลังเหลือเกินค่ะทุกท่านขาสงบ และทรงพลังเหลือเกินนะคะอันนี้วิหารอ๋ออันนี้ องค์เจดีย์เก่าที่ครูบาพ่อบุญชุ่มตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วท่านก็ได้มาจำพันมาที่วัดแห่งนี้เนาะมาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ ตั้งแต่ ท่านเป็นสามเณรนะคะ จากนั้นทุกอย่างก็ชำรุดทรุดโทรม แม่เชฟก็เลยเป็น ลูกศิษย์นะลูกศิษย์ลูกหาพระครูบาพ่อบุญชุ่มด้วยอยากจะสืบสาน สืบสานไอ้พุทธศาสนาว่านั้นจึงได้ก่อสร้าง องค์พระหลังพระเจดีย์อันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้นะคะทุกท่านขา องค์พระเจดีย์ครูบาพ่อบุญชุ่มเป็นคนสร้าง แต่องค์พระอ่า นาคปก ทำจากหินทรายสีชมพูที่ได้มาจากกัมพูชาหรือเขมรนั่นเองเนาะอันนี้จะองค์พระพุทธรูปแกะด้วยหินก้อนมหึมา ใหญ่มากนะ ฐานก็เป็นหินหินทรายสีชมพูจากเขมร แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสร้างหินทรายสีชมพู แกะทั้งองค์เป็นหินทรายสีชมพูทั้งองค์เลยพระครูบาพ่อบุญชุ่มนะแกะจากหินทรายสีชมพูน้ำหนักสามตันกว่าจะแกะออกมาอย่างนี้ อ่า นี่ นี่ผู้จัดสร้างก็คือชื่อไม่เชฟเนินนัตนุชนะไม่ใช่สัมภเวสีไม่ใช่นะนัตนุชประเสริฐทองบริษัท kingcrab Supply จำกัดเท่านั้นนะคะ ต่อไปอันนี้จะอธิบายถึงว่าที่เชฟยืนอยู่ตรงนี้คุณดูอิฐเก่านี้ เป็นฐานเก่าพระ พระเจ้าเจดีย์เป็นฐานเก่าวิหาร พระเจ้าล้านตองนั่นเองคุณดูซากปากหักพังตรงนี้ นะคะอ่าเดี๋ยวไม่เชฟเดินขึ้นไป อุ๊ยอุ๊ยนะ จะเป็นฐานเก่าองค์ซึ่ง นี้ต้นโพเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของต้นเดิมซึ่งประดิษฐ์ที่วิหารวิหารพระเจ้าล้านตองเคยอยู่ตรงนี้ และก็ได้ขึ้นชื่อว่า ศักดิ์สิทธิ์และก็เฮี้ยนมากๆและสมบัติเก่าก็ต้องอยู่ใต้นี้ และพลังที่เชฟได้รับนี่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะทุกท่านค่ะดูถ้ามองไปทางนี้ก็จะเห็นเจดีย์ครูบาพ่อบุญชุ่มเป็นผู้สร้างเนาะ เชฟก็ได้บูรณะวิหารแล้วก็สร้างองค์พระ นาคปกและก็รูปเหมือนครูบาพ่อบุญชุ่มครูบาอาจารย์ที่เชฟ ได้เคารพนับถือเรียกว่ามีบุญสัมพันธ์ กันมา อาจจะอดีตชาติก็ดีหรือปัจจุบันชาติก็ดี วิหารเก่าพระเจ้าลันตอซึ่ง ไม่มีใครกล้ามา ตรงนี้เลยเพราะว่าเขาถือว่าแม้แต่พระสงฆ์ ก็ยังไม่สามารถจะมาจำวัดอยู่ที่นี่ได้เพราะเขาขึ้นชื่อว่า เฮี้ยนมากๆองค์ที่ปกปักรักษาที่นี่ นะเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณอะไรก็ดีเนี่ย เฮี้ยนมากแล้วก็หนักมากตึงตึงจนได้ยินเสียงเต็มกลางวานอย่างนี้เลยนะ อ่าได้เฮี้ยนมากแต่ว่าด้วยเชฟมาดีเนาะเชฟมาดี ก็เลยไม่มีอะไรเพราะเชฟไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีเชฟมาดีและอนุโมทนาบุญอ่าทางขึ้นวิหารอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ที่ประดิษฐานจะอยู่ตรงนี้ ระวังหน่อยนะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะใต้ต้นโพเก่าแก่อันนี้ต้นโพนี่ก็รุ่นเหลนละเนาะอันเก่าหายไปอันใหม่งอกขึ้นมาแทน อ่านะและมันจะ ทางเดินขึ้นมาห้าร้อยปียังอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนขามาดูค่อยๆเดินลงมาลูก นี่ค่ะ อันนี้ก็พระเก่าแก่อยู่ ระวังลูก หน้าฝนอันนิดนึงนะยุงเยิงก็เยอะนิดนึงอันนี้บันไดห้าร้อยปีที่แล้วยังหลงเหลือให้เราได้ชมบันไดเก่าแก่อยู่ตรงนี้ นะคะ อันนี้ค่ะและวันนี้เชฟก็จะได้นำเครื่อง ไหว้บวงสรวง อ่า มา อ่าอุ้ย ตรงนี้นะคะ บุญอันใดก็ดีที่ข้าพเจ้า นางณัฐนุชประเสริฐทองแล้วก็เฮียบุญชูแล้วก็พี่จ้อยแล้วก็ อ่าครอบครัวลูกหลานบุญอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำดีแล้วตั้งแต่อดีตชาติและแดงปัจจุบันชาติและต่อต่อไปขอน้อมนะอุทิศส่วนกุศลถวายแด่ ทุกสรรพสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์หรือ ดวงวิญญาณที่ยากไร้นะ ได้ส่งผลบุญนะเฮียเนาะ ให้กับอ่า ทุกๆสรรพสิ่งมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมี ไม่มีความทุกข์รวยรวยเฮงๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอให้รวยรวยเฮงๆเชฟกราบขออนุโมทนาบุญสาธุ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 วันนี้อย่าสวยยิ่งๆขึ้นไปเพราะอย่างทำบุญเยอะ
ทำบุญเยอะ
ขนาดไม่ได้นอนหน้าตาผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะ
เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
เออคือเย็นนี้เย็นนี้เจอกัน
เย็นนี้เจอกันนะคะ
เชฟกราบอนุโมทนาบุญกราบสวัสดีค่ะ